ค่ะ มื้อนี้มาตามตำลาวพ่อลี เข้ามาแล้วสองงวดซ้อน งวดที่สาม ให้ 83 ออก 88 งวดนี้ให้มาแล้ว ชุดลาวสี่ตัว เข้าสองตัวเพิ่น จับคู่ให้สี่คู่ แต่ว่าภายในสี่ตัวนั่นสามารถไปจับวินเองได้เด้อค่ะ มักชอบตัวใดภายในสี่ตัวนะ มันจะเข้าสองตัวเพิ่นว่าภายในสี่ตัวนะ จะเป็นตัวใดภายในสี่ตัวลองไปติดตามตำลาวพ่อลีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางเลขลาวสี่ตัวพอลลี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เสียดายพอลลี่ให้83ออก 88นะครับกับพลาด
ครับ
ยืนจะน้อยนะ
ถือมาสองงวดไว้พลาดอัน ไอ้ยังก็83มันเป็น88คนหนึ่ง
83 88นะ นะครับก็เอาว่าไปยังดอกพลาดอะไร
ครับ
เอาตามไม่ต่อนะครับสำหรับในทาง
งวดนี้ก็เลยว่า เอามองเงิน FC ผู้เพิ่นสิซื้อได้ง่ายขึ้น ก็เอามาให้สี่ตัว
ชุดลาวสี่ตัวเนาะ
เอามาให้ ครับชุดเหล้าสี่ตัวสี่ตัวเข้าสองครับ
สี่ตัวกับสอง
สี่ตัวเข้าสอง
หมายว่าสี่ตัวเขาตัดจับนี่มันจะมาเข้าสองตัว
ครับครับ
แต่ผู้ใดมักจุดสามตัว
แล้วก็พลาดยากน้ำจักหน่อยอยู่
สี่ตัว แล้วค่อยตามอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับเพราะว่าอะไรให้ครับอยู่ ถ้าผู้ใดอยากได้ไอ้สามตัวสี่ตัวขึ้นไป มันมีอีกอันชุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่งเนาะไปเบิ่งไหมเนาะ
ที่หวังเป้าหมายขึ้นหลายกว่าเก่า อันนี้เป้าหมายยุค สี่ตัวเข้าสองครับ
สี่ตัวเข้าสอง เด่นๆนะสถิติมีเราถามหาสถิติไม่ได้จดไว้เด้อนะครับพี่แต่ย้อนหลังเลยเบิดเนาะ
ครับ
ย้อนหลังว่าเล่าไหนสินะ
ครับ
แต่ว่าเล่ามันออกวันที่5สิก็ย้อนไปวันที่5 เล่าออกวันที่6ก็ย้อนไปวันที่6สิแล้วก็ไล่ตามเล่าเด้นะครับเพราะว่าลงเสมอ
ครับ ครับครับ
มันมีเสมอเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อใด ที่มันมีเล่าเนี่ย มันมีเสมอแล้วล่ะเพราะเขาลงเสมอนะไม่ตื่นนะ
ค่ะ
ครับผม
ไล่เบิ่งจัง
รับพอดีมี FC โทรเข้ามาเนาะ
ค่ะ
อยากได้เลขเป็นบ้านไว้ว่าสั่น
ค่ะ
ต่อลงให้แน่ว่าสั่นนะครับเนาะเอาเดี๋ยวท่านใจท่านทวงที่เด้อนะครับไปตามต่อนะครับ พอเรียกก็ใช้มาเป็นชุดซีโตเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
ชุดนี้ซีตีย้อนหลัง บ่ได้จดไว้แต่ว่าสามารถย้อนลงใน YouTube ได้เลยเนาะ
ครับครับ
ตรงมือใดมือเลิกเล่าก็ย้อนดูได้นะครับมีให้เห็นเสมอดอกนะครับ
ค่ะ
เอาวันนี้มาเบิ่งถามพอลี่ก่อนว่าวันนี้ให้เด่นมาตัวไหนครับพอลี่
งวดนี้ให้เด่นมากอะ ให้เด่นมามีหนึ่งกับสองครับ
1กับ2ตัวเด่นเนาะ
ครับครับ
ส่วนเลขเบิ้ลมีบ่หรอพ่อ
เลขเบิ้ลมีอยู่สองคู่ครับ
ครับผม
เลขเบิ้ลนี่มีอยู่22กับ00ครับ
22 00
มีร่องมาอีกวะ
บ่มีครับเพราะนี้รีบ่เป็นคนให้หลายบ่ให้
บ่มีร่องเลยเนาะ ยินข่าวของก้อนหรอวะถามว่ามี88ด้วยตัดออกมาสั่นดอก
แม่นอันนั้นมันเป็นของไอ้
อันไหนงวดตัดออกวะ
แหมมากันเลยแล้วว่า
ตัดออกตัวมันถึกติ
แล้วตัดออก
มันเป็นของคนละมือกัน
ก็เลยถามเพิ่น มันสิมีตัวตัดออกขึ้นมาได้บ่นะ
มันตัดอันมันถึกออก
อ๋อ บ่
บ่มีเห็นบ่บ่
บ่มีครับบ่มี
มีตัวอัน
คัดมาแล้ว
บ่มีตัวสั่งใจเนาะ
ครับครับ
ครับพอมือก่อนแล้วว่าเราสั่งใจอยู่เอา88ทีมมาสั่นก็เลยบ่ได้ทำ <laughs> ก็เลยถามเราเอาไว้บ่ให้ผ่านนะ
วันนี้ เด็ดเด็ดมาเลย มันบ่มีถึงสามก็ยังอันมือที่ผ่านมา
ครับว่าบางมือมี3เนาะครับ
ครับครับ
แต่เขาอีคัดออกตัวนึง
แม่น
ไปได้สั่นเนาะ เนาะ
เฮาบ่อยากให้ลงไปหลาย
ครับผมก็แสดงว่ามี22กับ00เนาะ
ครับครับ
เลขเบิ้ลนะครับส่วน4ตัวไหนตัวไหนมาเนี่ยครับ
สี่ตัว สี่ตัวนี่มี0741ครับ สี่ตัวนี่สิเข้าสองตัวครับ
สองตัวเนี่ยหมายถึงว่า
ขอคู่หนึงล่ะ
คู่หนึ่งนะจับให้2ตัว
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเขาจับให้4คู่
ค่ะ
ก็สิมีเขา คิดว่าเขาตัวใดตัวหนึ่งนะฮัน
ค่ะ
ครับ
ก็ลองมาเบิ่งว่าพอลี่เพิ่นคัดตัวใดตัวเน้นมาให้นะครับก็คือเลข4คู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจับมา4ตัว
ลองมาเบิ่งว่า ลองมาเบิ่งว่าพญาลีสิเด็ดส่ำใด
เอาลองพอลี่เด็ดน้ำมูเลยนะจังจังน้ำมูเลยนะ
เด็ดน้ำหมูจังๆเด้
หน่อยๆเด็ดแคนเนี่ย
ครับ
อจ้ะ
ให้ FC ด้วยน้ำพอลี่จังๆเลยนะครับเนาะ
สี่ตัวเขา สองครับ
เอาไปตัวอย่างดูว่ามีตัวใดตัวเด็ดตัวไหนมาอย่างไรน้อง
ค่ะก็ เล่าพัฒนาให้มาสี่ตัว0741มันจับคู่ให้04 17 74 10 เด่น1กับ2เบิ้ล22
ครับ
00เด้อค่ะ
ครับผม
จับให้สี่
ให้หมอรวยวิเคราะห์เนาะขออนุญาตวิเคราะห์ซอยนิดนึงเนาะ
วง วงไป
บ่วงดอก
เออ
พอลี่ฝันว่ารถถอยหลังนะครับ
โอ้
เมื่อวานเนี่ย
โอ้
ถอย
ระวัง 17 ได้นะครับแต่คัน70นั่นมาเด้อนะครับพอมันตกกับพวกฟันพอลี่ฟันแรกเนาะ
หมอรวย ครับครับ
เพราะว่าพอลี่ฟันว่ารถหมอรวยถอยส้นเฮียนเพิ่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าขับเนาะนะครับก็เลยว่าเป็นเลขทะเบียนรถ5171นะ
ค่ะ
ก็ให้รถถอยกันเป็นเลขรางมันนะ
นี่ละ นี่ละมันต่ำเขามองกัน17นี่ละ
ก็เลยว่าระวัง1เกตกับ70นั่นแหละแต่ว่ามันตรงกับชุดพอลี่เนี่ยมันเป๊ะเลยคือ17เนาะ
70 บ่ ค่ะ
ครับครับ
ก็ลองกันเด้อนะครับ ตัวเด่นกับ1กับ2นะครับเดี๋ยวเบิ้ล2200 ประมาณนี้นะสำหรับเลขชุด4
ครับ
ค่ะ
ตัวพอลี่นะครับ
ตัวเด่นนี่สามารถเอาไปวิ่งได้เลยครับบ่แม่นว่าเด่นเด่นให้มึงซื้อบ่แม่นเด้
บอกเขาเจ้า
สามารถ บ่เลขเด่นนี่มาสามารถที่จะเอาเฮา
ไปวิ่งไปรูดได้
บ่สมมุติว่าเฮามักเบิ้ลจังซี่เอ๊ะเบิ้ลในนี่บ่มีสามารถเอาตัวเด่นนี่ไปเบิ้ลได้ครับ
อ๋อ
สองตัวนี่เฮามีในนี่เฮาก็เอาเบิ้ลไปเด่นเลย
อาจจะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ได้อย่างที่เห็นว่า
ค่ะ
ครับครับ
ก็หมายพอลี่เนาะนะครับหรืออาจไปวิ่งก็ได้
นี่คือความหมาย
วิ่ง1ฮอด
วิ่ง1กับ2ครับ
10ประมาณนั้นอ่ะนะครับมาลงนะครับพอลี่
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับชุดล่าวซีโต
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ 07มักอยู่บ่ได้ตัดให้เขาเจ้าตัดเอาเนาะ
เอ้ามีดีตัวเนี่ย
ก็มีเด้นี่
อ้าวลืมทวงเลย
เห็นบ่07เอาใส่บ่คืออยู่นี่
07ก็
บ่
คือ
ว่าเป็นยังดอกเขาเจ้าจัดได้นี่ก็ได้
บ่ ให้เขาเจ้าตัดเอาเนาะบอกเพิ่นตัดเอา
เพิ่นจัดเอาก็ได้
เอานะครับจัง07เนี่ยสามารถซื้อได้เด้อนะครับเดี๋ยวขอจัดโชว์นะ
บ่ตัดให้วะ
โชว์ในพอลี่นะเนี่ย
บ่ได้ตัดให้วะ
หรือพี่น้องว่าพอลี่ว่าไม่ได้หนีก็สามารถเอาได้ได้เนี่ยครับจัง0741สิ
ครับ
เอาได้เลยนะพอลี่เนาะ
ค่ะจับเองเลยนะหั่น
แม่นครับ เพราะว่าการจับเฮานี่จับเอา
เพราะมันได้เบิดสุดท้ายไหม
ค่ะ
อาจจะเป็น07 41 10สิก็ได้
ค่ะ ค่ะ
74สิก็ได้
ค่ะจับ
เอา04 71 สิมันเป็นทางมันเลยดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะบอกเขาเจ้าจับเอา
ตอนนี้เขาขัดตัวเด่นว่าซื้อนะนะ
ครับ
ตอนนี้สี่ตัวเขาสิเวียนแบบได้ก็ได้เนาะ
ครับครับ
มันเวียน07ก็ยังเหลืออยู่
ค่ะ
นะครับ70ก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
บัดนี้สิว่างจังซี่ล่ะให้เพิ่นไปนำเรื่อย
เออนี่งามงามคือว่างสวยเลยเนาะ
ให้เขาเจ้าจับเอาเนาะอันมักอัน
เออ
เขาบ่ตัดให้มันหลาย
ๆบ่จับให้หลายพยายามสิจับให้มันถูกกันนะ บ่อยากให้ FC ต้องผิดหวังเวลาเขามาเห็นหน้าพ่อใหญ่ลี่แล้ว
จับสี่คู่ก็พอเพิ่นจับเอง
พอลี่นี่มันอยากมอบแต่ความสุขกับพี่น้อง FC เนาะ
ตัวตลก
อยากให้ FC เพิ่นนั่นสมหวังในการที่ว่าเบิ่งแนวทางที่เป็นประโยชน์จักหน่อย
ผู้ใดอยากเห็นอันฝันเนาะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปยอดเรื่องหมู่บ้านเขาลงไปแล้วเนาะฝันแรกเนาะ
ครับ
ฝันแรกมาเขาเล่ากันนะครับ
เขาเคลื่อนครับ
เอ๊ะที่ว่าหมอรวยกับแม่ตุ๋ยคุยกันว่าฝันเนี่ยเกี่ยวกับ70 71เนี่ยตัวใดลองยอดไปเบิ่งหมู่บ้านนะครับลงแล้วเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
เอาไปเบิ่งได้เด้อนะครับสำหรับแนวทาง ชุดความฝันแรกนะครับ มาเขาไทยแล้วก็เขาเล่าวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดีเห็นเลขซีโตแต่ยังมีมาอีกนะครับ
ครับ
ตรงกันอีกเนาะแต่ถือว่ามักคักนะวันนี้นะพอลี่นะ
ค่ะ
พอลี่มักตัวใดวันนี้
แน่ตัวมากซื้ออิหยังก็ได้ว่าแต่ให้มันมีหนึ่งครับ
ตามนั้นเด้อนะครับเอายกพอลี่วันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ
ต้องมีหนึ่งติดอะ
ตามนี้เด้อนะครับพอลี่ให้มาเลขซีโต0741นะครับ เด่น1กับ2จับเบอร์ไหน2200นะครับ ส่วนซีโตตัดให้มานะครับ เป็น04 17 74แล้วก็10พี่น้องมามานะพอลี่อาจจะไปจับ70ก็ได้41ก็ได้เนาะนะครับหรือไปจับ74จังซี่ก็ได้คือกันนะครับ
ค่ะ
01ก็ได้นะมันจะเป็นมาเนี่ยแหละมันอยู่บนในสี่ตัวเลยล่ะ
ค่ะ
แต่พี่น้องจะโยกเอาเองเนาะ
ค่ะ
แต่ที่เขาคัดให้สี่ตัวมาเนี่ยคือตัวเด่นสุดแล้วเนาะตอนนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
เลขพ่อใหญ่ลี่บ่แม่นเลขสายันสัญญาเลยครับให้น้อยๆแต่ว่ารักนานๆ
เอ้ยเอาช่วงมันพี่น้องขอบคุณพอลี่นะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ